เราก็พร้อมครับแต่เพียงต้องผ่านกระบวนการของการ ดำเนินการภายในพรรค นะครับผ่านกระบวนการการ ดำเนินการในพรรคหมายความว่านะครับเรามีแคนดิเดต3ท่านใช่ไหมคำถามน้อง เราก็ต้องมีกระบวนการเราจะพิจารณา1 2 3จากคณะกรรมการบริหารและที่ประชุมพรรคเพื่อเตรียม มาเสนอในสภาอันนี้ก็อาศัยกระบวนการบ้างนะครับ แล้วก็ กระบวนการที่สำคัญก็คือเมื่อเราเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย หลายเรื่องมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเช่น MOU เดิมที่เราเคยลงนามไว้8พรรคเนื้อหาสาระอาจจะต้องมีการเปลี่ยน และ สิทธิของการเป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ต้องพูดคุยใน8พรรคด้วยเหมือนกันว่า มีสิทธิมากน้อยขนาดไหนอย่างไรเราเสนออย่างนี้8พรรคเห็นอย่างไรเช่นเราบอกว่าเราเติมเสียงนะเป็นพรรคที่9พรรคที่10อะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้องมาพูดคุยกัน แล้วก็กระบวนการการหาเสียงใน กับท่านสมาชิกวุฒิสภาในการสนับสนุนก็ต้องใช้เวลา บ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าท่านประธานกรุณานัดในสัปดาห์ต่อไปเราก็พร้อม